เวลาที่เรามีงานเลี้ยงนะครับซุปก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนชอบหลายๆคนก็ทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้นะครับวันนี้เราจะทำซุปข้าวโพดนะฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นซุปข้าวโพดที่ผมเพิ่มสีสันลงไปนิดหนึ่งนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าซุปครีมข้าวโพดปูผงกะหรี่ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบผักที่เราจะใช้ในการปรุงซุปตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแครอทนะครับเราก็ปอกผิวออกนะครับหลังจากนั้นเราก็หั่นให้เป็นแท่งๆแล้วก็ซอยเป็นเต๋าขนาดครึ่งเซนครับตัว celery นะครับลอกผิวด้านนอกออกแล้วก็ซอยให้บางๆสำหรับตัวกระเทียมต้นเราหั่นสี่นะครับแล้วก็ซอยให้บางๆเช่นเดียวกันครับปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วก็หั่นเป็นเต๋าขนาดหนึ่งเซนสำหรับขิงนะครับเราก็ใช้ช้อนลอกผิวด้านนอกออกซอยเป็นแผ่นบางๆซอยเป็นเส้นแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับกระเทียมสับหยาบครับ ข้าวโพดนะครับแกะผิวด้านนอกออกนะครับแล้วเราก็ฝานเมล็ดออกมาชั่งน้ำหนักให้ได้สองร้อยยี่สิบกรัมครับเอาหม้อนะครับขนาดย่อมๆนะครับวางลงบนเตานะครับใช้เนยฮะประมาณสัก ประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับ พอเนยเริ่มที่จะละลายนะครับเราจะใส่ผักสามชนิดลงไปก่อนนะครับได้แก่ celery แครอทแล้วก็กระเทียมต้นครับ ผัดด้วยไฟกลางนะครับให้ผักทุกอย่างเนี่ยนุ่มดีเป็นเวลาประมาณห้านาทีครับหลังจากห้านาทีผักเราสีสวยดีแล้วนะครับผมจะใส่ มันฝรั่งที่เราหั่นไว้ลงไปเช่นเดียวกันนะครับกระเทียมแล้วก็ขิงครับแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงนะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีใบไทม์นะฮะเราใส่ลงไปครึ่งช้อนชาครับแล้วก็มีผงกะหรี่นะฮะ ผงกะหรี่ตัวที่พลใช้นี่ต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิกนะครับเกษตรอินทรีย์ครับก็ทำให้เรามั่นใจว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับเราใส่สามส่วนสี่ช้อนชาครับเร่งไฟครับผมแล้วก็ผัดนะฮะให้ทุกอย่างเข้ากันผัดต่ออีกประมาณสองนาทีครับ คนมีน้ำสต๊อกไก่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปด้วยก่อนใส่แล้วก็อุ่นให้ร้อนๆนะครับ จะได้ประหยัดเวลานะฮะ น้ำสต๊อกของเราใช้ได้แล้วนะครับค่อยๆใส่ลงไปเลยครับ หลังจากที่พอเดือดแล้วนะครับเราลดไฟลงครับเป็นไฟกลางนะฮะ แล้วเราก็ช้อนฟองเป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่ซุปของเราจะออกมาสีสวยครับเราเคี่ยวด้วยไฟกลางๆนะครับประมาณสิบห้านาทีให้ผักของเราทุกอย่างนุ่มดีครับ ผักทุกอย่างนุ่มดีแล้วครับเรายกไปปั่นในเครื่องปั่นครับ ใช้เครื่องปั่นน้ำก็ได้นะฮะเทลงไป เอาละครับปั่นซุปของเราให้เนียนดีนะครับก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีครับ ซุปค่อนข้างจะข้นทีเดียวนะครับนำกลับมาตั้งไฟครับผมสุดท้ายนะฮะ เราก็ใส่ครีมลงไปครับซุปของเราร้อนดีแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่เราสามารถแบ่งปันกับเพื่อนๆคนรักในงานสังสรรค์ครับและนี่ก็คือซุปครีมข้าวโพดปูผงกะหรี่ครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากจะพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายๆครับคุณผู้ชม Subscribe ได้เลยครับตรงนี้ครับ